โอ้โหโได้อยู่ได้อยู่ยังไงขอโอกาสโอ้โหมาดิเฮ้ยแมงโค้อาอ่ะโอ้โหยังไม่ทันเลยอะไรเลยคุ้มละแหละ <c oughs> เรียบร้อยครับโอ้โหโจบแล้วนะคะวันนี้ประกอบมันเกิดจ้ะรางวัลก้อนโซนะคะรางวัลก้อนโซลอมเมอร์นะคะหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาท นะเอ้ยบอกแล้วอย่าให้มันเกิดนะท่านผู้ชมนี่เป็นสิบาทเองนะโอ้โหในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะสวัสดีคะ่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่าดาคอนเฮสนะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะเราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยและทุนอยู่ที่100 0บาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่อธิบายแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กดกระดิ่งเอาด้วยนาะจะได้มีกําลังใจทาคลิปต่อไปนะจ๊ะมาเบสิบบาทนะเพื่อน <ๆ S 1> เรามาดูกันนะคะอ่าแต่อย่าลืมนะคะสําหรับใครนะที่มีอายุต่ำกว่าแปปีควรได้รับคําแนะนําด้วยนะจ๊ะไม่แนะนําให้รับชมหรือทตามนะไป ก็มาดูกันนะคะว่า1,000บาทเนี่ยนะคะจะทำกำไรให้ได้เท่าไหร่นะเออ PG นะช่วงนี้แม่งไม่รู้เหมือนมันเป็นอะไรนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรใจเงียบเลยนะหมดจะไม่มาก็ไม่มานะฮึดูมันว่าวไปป่าไปร้อยหนึ่งไอ้บาเอา้ยปะโทรโบเลยนะเออเอาดิกดโทรโบเลยหัวร้อนละหวัวร้อนละโทรโบไป็นเลยจ้าโทรโบไปเลยจ้า ปึบอ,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 อมาดิเอองานด่วนนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นงานด,วดนะ่วนเนี่ยเออไปรัวๆกันเลยสวยสวยสวยที่สวยไม่ใช่แม่งว้าวหมดเลยนะท่านผู้ชมสวยจัดไปจัดไป ึบ <c oughs> จัดไปดีรออะไรล,ล่ะครับสวยก็มาดีครับท่านผู้ชมโอ้โหแน่นอนนะคะเกมนี้สวยดี <c oughs> แน่นอนมากเกมเนี้อือหืม โอ้โหราชินีเกิดนะท่ับพูบชมมาดิโอ้โหมาดูกันนะคะจะเป็นยังไงนะโอ้โหสวยอืฮึ่มโอ้โหโโหกร้อยเข้าไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยยังไงยังไม่จบอโอ้โหแม่โคตรเอาอะเฮ้มาจัดไปไวรุ่น ปึ๊บก็มาดิครับโอ้โห้ปึ๊บสวยโอ้โหมีโอกาสไหลต่อยกันนะ่อื้มหืมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ยังไงขอโอกาสโอ,าโอ้โหมาดิเฮ้ย แม่งโคตรเดาอะ่ะโอ้โหยังไม่ทันเลยอะไรเลยคุ้ม้ะแล้แลอเรียบร้อยครับโอ้โหโจบแล้วนะคะที่มีประกอบมันเกิดอะ รางวัลก้อนโซนะคะรางวัลก้อนเซอร์นะคะหนึนะะ่งพันสามาร้อยสิบบาทโอ้โหเนี่ยคนอา้าวอ่ะเกมเนี่ยนะเอ้ยบอกแล้วอยากให้มันเกิดนะท่านผู้ชมนี่เบ็ดสิบบาทเองนะโอ้โหอ่ะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะจะได้มีกําลังใจทําคลิปต่อไปนะคะอืมสำหรับใครนะ,ะที่อยากลองเล่นก็สามารถนะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะเรายินดีบริการนะจ๊ะเออโอ้โห บอกเลยนะคะว่าเกมนี้แม่งโคตรเอาอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะห้ามพลาดเสมอนะเกมนี้นะต่ออีกนิดนึงคลิปมันสั้นเกินเออไปดีแจ๋วไปเลยแจ๋วไปเลยฮึบมา บมาสวยวายมาอีกโอ้โหก็มาดีครับโอ้โหรางวันก็โตส4 4บาทนะท่าผู้ชมโอ้โหแม่งก้นโคตรเอาเลยนะเกมนี้นะคะว่าจะแจกก็แจกนะคะบนมันนิดเดียวเองนะมันแจกให้เราเลยนะท่าผู้ชมเออเอาวะเอาเรื่องนะเกมนี้ พอเราได้เราก็ชมมันนี่แหละนะพอเราเสียเราก็บ่นมันมันถึงจะแจกเรานะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาอีกสักนิดหนึ่งสิแจกโหดอีกสักนิดหนึ่งเป็นไรวะบขออีกนิดหนึ่งขออีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมขออีกนิดหนึ่งได้ไหม โอ,อโอ้โหน่าจะไหลต่อสวยอือหือมาโอ้โหทำไมกบไม่มาวะ อีกสักนิดนึงนะโอ้หสย30เยอะไป20พอ20พอ20พออ่าสำหรับใครนะ,ะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะเราก็ฝากกดไลค์กดซับสไคร b ์กดแชร์กดกระดิ่งครับดนะ้วยเนาะจะได้มีกําลังใจทําคลิปต่อไปนะจ๊ะอือสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะเรายินดีบริการเดอ้อสวยจัดไปไว้ล้นจัดไปครับ ปึ๊บอืสวยงามมาดีสวยดีครับแบบนี้โอ้โหก็หามาดีปึ๊บอือ๋โอโหโอ้โหรลาชีนี้มังกรเกิดอีกแล้วท่านผู้ชม แค่นี oh ้โอ้โหไอ้บ้าเอ้อยอะโอเคสำหรับคลิปนี้นะ,ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะราชนีมังกรเกิด2รอบรอบที่2ไม่ได้เลยอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะค่าคลิปนี้เราเพิ่ผิวการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s c r i b ์กดแชร์กดกระดิ่งเอาเลยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า i'll be the dog i'll be the